สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ครับผมสำหรับวันนี้ได้นำผัก กรีนโอ๊กนะครับ เป็นผักสลัดนะครับ มาเล่า บอก สรรพคุณเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผักสลัดกรีนโอ๊กนี้นะครับ เป็นผักประกอบอาหารแล้ว ก็ยังมีประโยชน์ ทางด้าน เกี่ยวกับ การบำรุงการรักษา กับ โรคภัยไข้เจ็บ ด้วยนะครับ สำหรับ สรรพคุณ ของผักกรีนโอ๊กนี้ นะครับ เป็นผักที่ นำมาประกอบอาหารแล้วก็ยังมี สรรพคุณทางด้านการรักษา โรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ คือประโยชน์ของผักกรีนโอ๊กนี้ก็ ใช้บำรุงนะครับ ใช้บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งมีวิตามิน B1 และ วิตามิน B6 นะครับ เป็นวิตามินที่มีส่วนช่วยบำรุงสมองและ ชะลอความเสื่อมของสมองนะครับ ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะครับ วิตามิน B9 นะครับ มีวิตามิน B9 และกรด โฟลิกนะครับ มีกรดโฟลิกช่วยในการผลิตเซลล์ เม็ดเลือดแดงนะครับ หาก เป็นโรคโลหิตจางนะครับ ช่วยป้องกันนะครับ โรคปากนกกระจอกนะครับกรีนโอ๊กมีวิตามิน B และธาตุเหล็ก ซึ่งจะช่วยป้องกัน ปากนกกระจอกนะครับ บำรุงสายตานะครับ บำรุงสายตา ซึ่งมีสารเบต้านะครับ เบต้าแคโรทีนนะครับ ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกนะครับ และมีกากใยอาหารช่วยในการย่อยง่ายนะครับ มีกากใยนะครับ มีกากใย อาหารช่วยในการย่อยง่าย กรีนโอ๊กมีเส้นใยอาหารอยู่มากจึงช่วยย่อยอาหารได้ดี ช่วยกระตุ้นนะครับลำไส้ ทำให้กากอาหารนุ่มลง แก้อาการท้องผูกได้ดีนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ กรีนโอ๊กมีเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันมะเร็งนะครับและช่วยยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะครับ แหล่งวิตามินเคนะครับกรีนโอ๊กมี แหล่งวิตามินเคนะครับอุดมไปด้วยวิตามินเคจึงช่วยให้เลือดแข็งตัวได้ดีทั้ง ยังช่วยชะลอความเสื่อมของเส้นประสาทในสมองนะครับและช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ของผัก เป็นประโยชน์ของผักสลัดกรีนโอ๊กนะครับ เป็นประโยชน์ของผัก สลัดกรีนโอ๊กนะครับ แล้วนำมารับประทานนะครับนำมารับประทานเป็นอาหารนะครับปลูกไว้นำมารับประทานเป็นอาหารก็จะช่วย ได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับสรรพคุณของ ผักกรีนโอ๊กนะครับที่เรียกกันว่าผักสลัดนะครับ ซึ่งมีวิตามิน B1 นะครับวิตามิน B6 นะครับ มีส่วนช่วยบำรุงสมองและชะลอความเสื่อมของสมองนะครับ มีวิตามิน B9 นะครับหรือมีกรดโฟลิกช่วย การผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ หาก ขาด จะทำให้เป็นโรคโลหิตจางนะครับ กรีนโอ๊กนี้สามารถ ผลิตเม็ดเลือดแดงได้นะครับ สำหรับกรีนโอ๊กนะครับ นำมารับประทานนะครับซึ่งมันมีวิตามิน B9 และมีกรดโฟลิกนะครับช่วยการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ ป้องกัน การเกิดโรคโลหิตจางครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางนะครับสำหรับผักกรีนโอ๊กนะครับ ป้องกันนะครับป้องกันโรคปากนกกระจอกนะครับใครที่เป็นปากนกกระจอกนะครับ เวลา เป็นปากนกกระจอก ริมฝีปากก็จะมีเป็นแผลนะครับเป็นแผลอาจจะช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกได้นะครับ มีวิตามินซีนะครับมีวิตามินซีนะครับช่วย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับ ช่วยป้องกันร่างกาย ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งจะป้องกันเกี่ยวกับโรคหวัด ไข้หวัดได้นะครับ ซึ่งมีวิตามินซีนะครับเยอะมากครับ ช่วยป้องกันโรค ไข้หวัดได้ครับ แคโรทีนนะครับเบต้าแคโรทีนนะครับ ซึ่งมีอยู่ใน ผักสลัดกรีนโอ๊กนี้นะครับจะช่วยนะครับ จะช่วยบำรุงสายตานะครับ ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตานะครับลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกนะครับ ต้อลมนะครับต้อเนื้อนะครับ จะช่วยให้ สายตานั้น ชะลอการเสื่อมนะครับทำให้จอประสาทตาดีนะครับ ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกต้อลมนะครับสำหรับ เบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งมีอยู่ในผักกรีนโอ๊กนะครับ ก็ให้นำมารับประทานปรุงเป็นอาหาร ได้นะครับซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็ยัง มีประโยชน์ทางด้านยาด้วยนะครับ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ กรีนโอ๊กมีนะครับเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยนะครับป้องกัน ช่วยป้องกันมะเร็งนะครับ ลำไส้นะครับช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้และช่วยยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็ง ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับเบต้า แคโรทีนนะครับสำหรับเบต้าแคโรทีน ซึ่งเบต้าแคโรทีนหรือกรีนโอ๊ก ผักสลัดกรีนโอ๊กนี้นะครับ อุดมไปด้วยวิตามินเคจึงช่วยให้เลือด แข็งตัวได้ดีอีกทั้งยังช่วยชะลอนะครับ ความเสื่อมของเส้นประสาทในสมองและช่วย รักษาโรค อัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับครับ สรรพคุณของผักกรีนโอ๊กก็มีเยอะมากนะครับแต่ก็ได้นำมาเล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับสรรพคุณของประโยชน์ของผักกรีนโอ๊กผักสลัดกรีนโอ๊กนะครับ ก็หามาปลูกไว้รับประทานนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ